มะละกอเป็นทั้งผักผลไม้และยาตั้งแต่ยอดถึงราก ปลูกเตรียมรับสงครามโลกมาแล้ว มะละกอเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งซึ่งไม่ได้กำเนิดในประเทศไทย แต่ข้ามน้ำข้ามทะเลเข้ามาแพร่หลายจนกลายเป็นพืชพื้นเมืองไปแล้ว สารานุกรมไทยฉบับราชบัณฑิตกล่าวว่ามะละกอเป็นพืชของทวีปอเมริกามีกำเนิดอยู่ในเม็กซิโกตอนใต้และคอสตาริกา ต่อมามีผู้นำเมล็ดปลูกแพร่กระจายไปยังหมู่เกาะอินเดียตะวันตก ชาวสเปนนำไปลูกในฟิลิปปินส์จนแพร่ไปยังอินเดีย สำหรับประเทศไทยเข้าใจว่าชาวโปรตุเกสที่เข้ายึดครองมะละกาในปี สองพันห้าสิบสาม และเข้ามาเป็นทหารอาสาในสมัยสมเด็จพระชัยราชาธิราช กษัตริย์พระองค์ที่ สิบสาม ของกรุงศรีอยุธยาซึ่งทรงครองราชย์อยู่ในช่วงปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ถึง สองพันแปดสิบเก้า เป็นผู้นำเข้ามาและได้ชื่อที่เพี้ยนจากมะละกาเป็นมะละกอ มะละกอตั้งแต่ยอดจนถึงรากมีคุณค่าทั้งทางอาหารและยามากมาย อีกทั้งมะละกอดิบและมะละกอสุกก็มีคุณค่าต่างกัน ไทยเรารับประทานมะละกอเป็นทั้งผลไม้และผัก และคิดสูตรที่ฝรั่งยังต้องติดใจมะละกอดิบไปด้วย เรียกกันว่า ปาปายาป๊อกป๊อก คนไทยเรารู้ซึ้งถึงคุณค่าของมะละกอเป็นอย่างดี ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ที่สงครามโลกครั้งที่สองเริ่มขึ้นในยุโรปจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีที่มองการไกลคาดว่าไทยเราคงหนีไม่พ้นสงครามแน่ จึงรณรงค์ให้ประชาชนเตรียมตัวรับสงครามโดยไม่ให้ขาดแคลนอาหาร ด้วยการทำสวนครัวปลูกผักไว้ทุกบ้าน และพิมพ์หนังสือคู่มือการทำสวนครัวแจกจ่าย หนึ่งในจำนวนนี้แนะนำให้ปลูกมะละกอไว้ด้วย และยกย่องมะละกอไว้ว่าเป็นอาหารอย่างดีหาที่เปรียบได้ยาก มะละกอกินได้ตั้งแต่ยอดจนถึงรากก็จริง แต่คนไทยเราจะไม่นิยมกินยอดมะละกอ รังเกียจว่าขมจัดแต่หลายประเทศก็กินกันว่ามีคุณค่าทางอาหารมากลองเอามาต้มให้ความขมจางลงแล้วจิ้มน้ำพริกก็เข้ากันดี มีรสชาติเหมือนยอดคะน้า ส่วนต้นมะละกอนั้นเมื่อปอกเปลือกออกเนื้อในมีสีขาวอ่อนนุ่ม สมัยสงครามโลกครั้งที่สองผู้เขียนก็เคยได้กินต้นมะละกอกับรากดองมาแล้ว รสชาติไม่ต่างจากหัวไชโป๊ส่วนลูกมะละกอดิบก็เอามาดองได้เช่นกัน ทั้งยังเอาไปทำเป็นตังฉายได้ด้วย ส่วนใบมะละกอมีสรรพคุณบำรุงหัวใจ ขับปัสสาวะแก้ไข้แก้บิดแก้ปอดบวมขับพยาธิวิธีใช้ก็คือนำไปต้มน้ำแล้วกรองดื่ม หรือมีอาการปวดข้อปวดเข่าบวมแดงบนร่างกายตรงไหนก็ไปตัดใบมะละกอไปย่างไฟแล้วประคบตรงที่มีปัญหาอาการปวดบวมก็จะทุเลาลง รากมะละกอนอกจากจะเอาดองเค็มดองหวานแล้ว นำไปต้มน้ำดื่มเป็นยาขับปัสสาวะเช่นกัน แม้แต่ดอกมะละกอของต้นตัวผู้ที่ออกมาเป็นพวงห้อยระย้า ตามปกติจะไม่ติดลูกแต่หากอากาศแปรปรวนก็อาจจะติดลูกได้แต่ก็เป็นลูกเล็กๆต้องตัดต้นทิ้งไปทั้งต้นแต่ดอกตัวผู้นี้ก็เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกได้เหมือนกัน มะละกอดิบกับมะละกอสุกนั้นมีคุณค่าต่างกัน มะละกอดิบที่ใช้เป็นผักเอามาทำส้มตำหรือแกงส้มคนที่โบราณบอกเคล็ดลับว่ามะละกอแกงกุ้งผักบุ้งแกงปลา ยังเป็นยาด้วยมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆช่วยขับลมขับปัสสาวะและขับพยาธิแม้แต่น้ำต้มเอาน้ำมาดื่มยังช่วยล้างผนังลำไส้ให้สะอาด ส่วนมะละกอสุกเป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง บำรุงผิวพรรณให้สดใสป้องกันการเกิดริ้วรอยช่วยชะลอวัยแล้วทั้งยังเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงต้านทานโรค และเป็นสารตั้งต้นของวิตามินเอ ซึ่งช่วยบำรุงสายตาป้องกันภาวะจอตาเสื่อม เส้นใยอาหารในเนื้อมะละกอจะช่วยป้องกันมะเร็งในลำไส้ใหญ่ บำรุงระบบหัวใจและหลอดเลือดมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนบำรุงธาตุแก้ท้องผูกกระเพาะอาหารอักเสบและทำให้ลำไส้สะอาดสีแดงงอมส้มในเนื้อมะละกอสุกนั้น ก็คือสารไลโคฟินซึ่งเป็นสารช่วยลดความเสี่ยงจากการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
ทำเพื่อปากเราทำเพื่อ
นอกจากนี้ยังพบว่ามะละกอที่สุกงอมนั้นจะมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างยอดเยี่ยมอีกอย่างหนึ่งที่บริเวณเปลือกและผิวใต้เปลือก ฉะนั้นเวลาปอกมะละกอก็พยายามเฉือนส่วนเปลือกให้บางที่สุด หรือรับประทานแบบเอาช้อนตักก็ขูดส่วนใต้เปลือกไปด้วยให้มาก และถ้ารับประทานมะละกอบ่อยๆจนเบื่อ ก็ลองบีบมะนาวลงไปด้วยนอกจะเพิ่มวิตามินซีแล้วยังทำให้มะละกอมีรสชาติเปลี่ยนไปอีกแบบด้วย แม้แต่เมล็ดมะละกอที่เราทิ้งกันไปนั้น ยังมีประสิทธิภาพในการป้องกันรักษาโรคได้หลายโรค เช่นต่อมลูกหมากปอดมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้ใหญ่และมะเร็งเลือดขาวป้องกันไตเสื่อมถ่ายพยาธิในลำไส้ช่วยในการย่อยอาหารเมล็ดมะละกอแม้จะไม่อร่อยแต่ก็พอรับได้ถ้าจะรับประทานเพื่อประโยชน์ และไม่ต้องเอาเมล็ดไปเคี้ยวโดยตรง มีวิธีที่ดีกว่านั้นคือเอาเมล็ดมะละกอแห้งไปบดเป็นผง นำไปหมักเนื้อสัตว์จะทำให้เนื้อสัตว์นุ่มขึ้นจากปาเปน และยังตามไปช่วยย่อยอาหารในกระเพาะอีกด้วย หรือจะบดเป็นผงโรยในสลัดก็ได้เมล็ดมะละกอจะมีกลิ่นรสอ่อนๆคล้ายพริกไทย
อืม
นี่ก็เป็นแค่คุณประโยชน์ของมะละกออย่างย่อๆที่ไม่ย่อก็คงจะระไนไม่ไหวตอนนี้บรรยากาศของโลกก็คุกรุ่นใกล้เคียงกับในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เหมือนกันปลูกผักสวนครัวและมะละกอเตรียมเตรียมกันไว้หน่อยก็ดี จะได้ไม่อดตอนเขารบกันเป็นได้ทั้งผักผลไม้และยาเชียวละจะบอกให้
คน